ด่วนครับ สหรัฐอเมริกาเพิ่งอนุมัติขายอาวุธให้ไต้หวัน มูลค่าสูงถึง หนึ่งจุดหนึ่ง หมื่นล้านดอลลาร์ ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา คำถามคือ นี่แค่การค้าขายอาวุธธรรมดา หรือเป็นการท้าทายจีนตรงๆ และที่สำคัญที่สุด จีนจะตอบโต้ยังไงต่อจากนี้ วันนี้เรามาไล่เรียงกันแบบเข้าใจง่าย แต่ลึกและตรงไปตรงมาครับ
เอาแบบเข้าใจง่ายๆก่อนนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา รัฐบาลสหรัฐอเมริกาได้ประกาศว่า เริ่มกระบวนการอนุมัติการขายอาวุธให้ไต้หวัน มูลค่ารวมประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณเกือบ สี่แสนล้านบาท แพ็กเกจนี้ถือว่าใหญ่ที่สุดเท่าที่สหรัฐเคยขายให้ไต้หวันในครั้งเดียว และไม่ใช่แค่ขายปืนหรืออาวุธเบาๆ แต่เป็นอาวุธระดับระบบการรบจริง ของที่อยู่ในแพ็คนี้เช่น ระบบยิงจรวดไฮมาสที่ยิงไกลและแม่นยำ ปืนใหญ่เคลื่อนที่ โดรนโจมตี อาวุธต่อต้านรถถัง รวมถึงอะไหล่ ซอฟต์แวร์ และการสนับสนุนทางเทคนิคระยะยาว พูดง่ายๆ คือไม่ได้ขายแค่อาวุธให้ยิงได้ แต่ขายความสามารถในการทำสงครามแบบครบระบบ ฝั่งไต้หวันออกมาแถลงทันทีว่า ขอบคุณสหรัฐ และมองว่านี่คือการช่วยเสริมความสามารถในการป้องกันตัว แต่ฝั่งจีนตอบโต้แรงครับ จีนประกาศชัดว่าการขายอาวุธครั้งนี้เป็นการละเมิดหลักจีนเดียว และเป็นการบ่อนทำลายเสถียรภาพในช่องแคบไต้หวัน ที่สำคัญคือ ตอนนี้ยังไม่ใช่ขั้นตอนสุดท้าย นี่คือการแจ้งต่อสภาคองเกรสสหรัฐ ซึ่งตามกระบวนการจะมีช่วงเวลาพิจารณา แต่ในทางปฏิบัติ ถ้าไม่มีแรงต้านหนักมาก ดีลแบบนี้แทบไม่เคยถูกคว่ำ ดังนั้นพูดกันตรงๆ ตลาดโลก นักการเมือง และกองทัพ มองว่าดีลนี้เกิดขึ้นแล้วเกือบแน่นอน และนั่นแหละครับ คือเหตุผลที่ข่าวนี้แรง เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่เป็นสัญญาณทางการเมืองและความมั่นคงระดับโลก
โอเคครับ ทีนี้เรามาเจาะกันให้ชัดๆว่า อาวุธที่สหรัฐขายให้ไต้หวันในแพ็ค หนึ่งจุดหนึ่ง หมื่นล้านดอลลาร์ มันคืออะไรกันแน่ เพราะตรงนี้แหละครับคือหัวใจของเรื่องทั้งหมด อย่างแรกที่ต้องพูดถึงเลยคือ HIMARS ชื่ออาจฟังดูเท่ๆ แต่ของจริงนี่ไม่ธรรมดา HIMARS คือระบบยิงจรวดเคลื่อนที่ จุดเด่นคือ ยิงไกล ยิงแม่น และย้ายตำแหน่งเร็วมาก ยิงเสร็จแล้วเคลื่อนหนีได้ทันที ทำให้ฝ่ายตรงข้ามตามตอบโต้ยาก ถ้าพูดกันแบบบ้านๆก็คือ มันคืออาวุธที่ออกแบบมาเพื่อ ยิงก่อน แล้วไม่ให้โดนยิงกลับง่ายๆ และนี่สำคัญมากกับไต้หวัน เพราะถ้าเกิดสถานการณ์บุกจริง ไต้หวันไม่ได้ต้องการสู้แบบประจันบานตรงๆ แต่ต้องการทำให้การบุกของจีนมีต้นทุนสูงที่สุด ต่อมาคือ ปืนใหญ่เคลื่อนที่ หรือที่เรียกว่า self-propelled howitzers อันนี้คือปืนใหญ่ที่ไม่ต้องตั้งฐานยิงถาวร ขยับได้ ยิงได้ และเปลี่ยนตำแหน่งได้เร็ว เหมาะกับการป้องกันชายฝั่งและสนับสนุนกำลังภาคพื้นดิน จากนั้นคือ โดรนโจมตี หรือที่เรียกว่า loitering munitions พูดง่ายๆ คือ โดรนที่บินวนรอเป้าหมาย เจอเมื่อไหร่ พุ่งใส่ทันที อาวุธแบบนี้ถูกใช้จริงในสงครามยุคใหม่ และพิสูจน์แล้วว่ามันทำลายรถถัง และระบบป้องกันราคาแพงได้ด้วยต้นทุนต่ำ ยังไม่หมดนะครับ ยังมีอาวุธต่อต้านรถถัง อะไหล่เฮลิคอปเตอร์ ระบบซอฟต์แวร์ การฝึก และการสนับสนุนระยะยาวอีกหลายปี ตรงนี้ผมอยากเน้นมากๆ ดีลนี้ไม่ใช่แค่ขายของ แต่เป็นการขายความสามารถในการรบทั้งระบบ พูดให้เห็นภาพคือ สหรัฐไม่ได้บอกไต้หวันว่า เอาอาวุธไปแล้วสู้เอาเองนะ แต่บอกว่าเราจะช่วยให้คุณใช้มันได้จริง ฝึกได้จริง และพร้อมรบได้จริง และนี่แหละครับคือเหตุผลที่จีนไม่พอใจหนักมาก เพราะมันไม่ใช่แค่การส่งอาวุธ แต่มันคือการยกระดับศักยภาพทางทหารของไต้หวันอย่างเป็นรูปธรรม ถ้ามองในเชิงยุทธศาสตร์ แพ็คนี้ถูกออกแบบมาเพื่อทำให้การบุกไต้หวันไม่ง่าย ไม่เร็ว และไม่ถูก ซึ่งคำถามต่อไปก็คือ ถ้าคุณเป็นจีน คุณจะยอมรับเรื่องนี้ได้ไหม
มาถึงคำถามสำคัญแล้วครับ หลายคนอาจคิดว่า อ้าว สหรัฐก็ขายอาวุธให้ไต้หวันอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ใช่ครับ ขายมาตลอด แต่คำถามจริง ๆ คือทำไมต้องใหญ่ขนาดนี้ และทำไมต้องตอนนี้ เหตุผลแรกเลยคือแรงกดดันจากจีนที่เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน ในช่วงปีหลังๆ จีนไม่ได้แค่พูดเรื่องไต้หวัน แต่ลงมือโชว์กำลังจริง ทั้งซ้อมรบล้อมเกาะ ทั้งส่งเครื่องบินรบเข้าเขตป้องกันภัยทางอากาศ ถี่ขึ้น เร็วขึ้น และใกล้ขึ้น ในมุมมองของสหรัฐ ถ้าปล่อยให้จีนกดดันฝ่ายเดียว มันจะทำให้ไต้หวันอ่อนแอลง และทำให้อำนาจยับยั้งหายไป ดังนั้นการขายอาวุธครั้งนี้คือการส่งสัญญาณว่า อย่าคิดว่าคุณจะขยับฝ่ายเดียวได้ง่าย ๆ เหตุผลที่ สอง คือการเมืองภายในของสหรัฐเอง เรื่องไต้หวันเป็นหนึ่งในไม่กี่เรื่องที่พรรคเดโมแครตกับริพับลิกันเห็นตรงกันค่อนข้างมาก ไม่ว่าจะใครเป็นรัฐบาล การแข็งกับจีนมักได้คะแนนทางการเมือง การอนุมัติแพ็คอาวุธใหญ่แบบนี้ จึงเป็นการแสดงภาวะผู้นำทั้งต่อประชาชนอเมริกัน และต่อพันธมิตรในเอเชีย พูดง่ายๆ คือสหรัฐกำลังบอกว่า เรายังอยู่ตรงนี้และยังคุมเกมในภูมิภาคนี้อยู่ เหตุผลที่ สาม และสำคัญมาก คือยุทธศาสตร์ระยะยาวของสหรัฐในอินโดแปซิฟิก สหรัฐไม่ได้มองไต้หวันเป็นแค่เกาะเล็กๆ แต่มองว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ ทั้งในแง่ภูมิศาสตร์ และในแง่เทคโนโลยี โดยเฉพาะเซมิคอนดักเตอร์ ถ้าไต้หวันอ่อนแอ ไม่ใช่แค่ไต้หวันที่มีปัญหา แต่ทั้งระบบอุตสาหกรรมโลกจะสั่นสะเทือน ดังนั้นอาวุธที่ขายให้ไต้หวัน ไม่ใช่เพื่อให้ไต้หวันไปเปิดศึก แต่เพื่อให้จีนต้องคิดหนักทุกครั้ง ถ้าจะใช้กำลัง ทีนี้ขอพูดความเห็นส่วนตัวตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ ผมมองว่าการตัดสินใจของสหรัฐครั้งนี้ ไม่ใช่เรื่องใจร้อน แต่มันคือการเร่งเกม คือสหรัฐกำลังบอกว่า ถ้าจะมีการเปลี่ยนดุลอำนาจในภูมิภาคนี้ มันจะไม่เกิดขึ้นง่าย ๆ และจะไม่เกิดขึ้นโดยไม่มีต้นทุน แต่ในขณะเดียวกัน มันก็เป็นการเพิ่มแรงกดดันให้จีน ซึ่งนำไปสู่คำถามที่ใหญ่กว่าเดิมว่า จีนจะยอมถอย หรือจะต้องตอบโต้เพื่อไม่ให้เสียหน้า และตรงนี้แหละครับ คือจุดที่สถานการณ์เริ่มอันตรายขึ้นจริง ๆ มาถึงคำถามที่ทุกคนอยากรู้มากที่สุดแล้วครับ จีนจะตอบโต้ยังไง ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่าสำหรับจีนเรื่องไต้หวันไม่ใช่แค่การเมืองระหว่างประเทศ แต่มันคือเรื่องอธิปไตยและศักดิ์ศรีของรัฐ ดังนั้นไม่ตอบโต้เลยแทบจะเป็นไปไม่ได้ ผมขอไล่เป็นลำดับจากความเป็นไปได้สูงสุดถึงต่ำสุด เพื่อให้เห็นภาพชัดๆว่า จีนมีไพ่ในมืออะไรบ้าง เริ่มกันเลยนะครับ อันดับหนึ่งตอบโต้ทางการทูตและวาทกรรมรุนแรง เกิดแน่นอนครับ อย่างแรกที่เราเห็นแล้วและจะเห็นอีกแน่ ๆ คือ การประณามอย่างเป็นทางการ จีนจะใช้คำแรงเช่น ละเมิดหลักจีนเดียว บ่อนทำลายเสถียรภาพภูมิภาค แทรกแซงกิจการภายใน อาจมีการเรียกเอกอัครราชทูตกลับ ระงับการเจรจาบางเวที ลดระดับความร่วมมือกับสหรัฐในบางด้าน ตรงนี้พูดตรงๆ เป็นของพื้นฐาน ไม่ทำไม่ได้ เพราะถ้าไม่ทำจีนจะดูอ่อนทันทีในสายตาคนในประเทศ อันดับสองซ้อมรบกดดันไต้หวัน ความเป็นไปได้สูงมาก ขั้นต่อมาที่น่าจับตาคือ การยกระดับซ้อมรบทางทหาร ไม่จำเป็นต้องยิงจริงนะครับ แต่จะเป็นการส่งเครื่องบินรบเข้าใกล้ไต้หวันมากขึ้น ซ้อมรบทางทะเลรอบเกาะ อาจประกาศเขตซ้อมรบชั่วคราว เป้าหมายไม่ใช่เพื่อรบนะครับ แต่เพื่อส่งสัญญาณ สัญญาณไปถึง สาม กลุ่ม ไต้หวันว่าเรามองคุณอยู่ สหรัฐว่าเราไม่พอใจ และคนจีนในประเทศว่ารัฐบาลเอาจริง นี่เป็นวิธีที่จีนใช้บ่อย ต้นทุนต่ำ แต่แรงกดดันสูง
อันดับ สาม ตอบโต้ทางเศรษฐกิจหรือคว่ำบาตรเป็นไปได้ปานกลางครับ จีนอาจเลือกใช้มาตรการทางเศรษฐกิจแบบเจาะจง เช่น คว่ำบาตรบริษัทอเมริกันที่เกี่ยวข้องกับขายอาวุธ จำกัดการค้าบางสินค้า กดดันบริษัทต่างชาติที่ทำธุรกิจกับไต้หวัน แต่ตรงนี้จีนต้องคิดหนักนะครับ เพราะเศรษฐกิจจีนเองก็ไม่อยู่ในจุดที่สบายมาก ถ้าแรงไปอาจกระทบตัวเอง ดังนั้นถ้าใช้จะใช้แบบจำกัดวง ไม่ใช่ทุบโต๊ะทั้งระบบ อันดับ สี่ ปฏิบัติการเงียบ ไซเบอร์ ข่าวสาร จิตวิทยา พูดน้อยแต่สำคัญ อันนี้คือสิ่งที่เราอาจไม่เห็นในข่าวทันทีนะครับ แต่เกิดขึ้นได้จริง เช่น การโจมตีทางไซเบอร์ ปฏิบัติการข้อมูลข่าวสาร สร้างแรงกดดันภายในไต้หวัน หรือปั่นกระแสในสังคม วิธีนี้จีนถนัดครับ เพราะปฏิเสธได้ และไม่ทำให้สถานการณ์บานปลายทันที สุดท้าย อันดับ ห้า การเผชิญหน้าทางทหารจริง โอกาสนี้ยังต่ำนะครับ เพราะต้นทุนสูงมากทั้งเศรษฐกิจ การเมือง และความรู้สึกที่จะดึงสหรัฐเข้ามาโดยตรง แต่นะครับ ถ้าจีนมองว่าศักดิ์ศรีรัฐถูกท้าทายเกินรับได้ หรือเกิดอุบัติเหตุทางทหาร ความเสี่ยงก็จะเพิ่มขึ้นทันที สรุปมุมมองส่วนตัวนะครับ ในมุมของผม จีนจะเลือกตอบโต้แบบแรงแต่ไม่แตก คือเสียงดัง ท่าทางแข็ง กดดันต่อเนื่อง แต่จะพยายามไม่ให้เลยจุดที่ต้องเผชิญหน้ากับสหรัฐตรงๆ อย่างไรก็ตามนะครับ ยิ่งเกมนี้ยืดเยื้อ โอกาสผิดพลาดก็ยิ่งสูง และนี่แหละครับคือเหตุผลที่ข่าวนี้ไม่ใช่แค่ข่าวการขายอาวุธ แต่มันคือการขยับหมากบนกระดานที่ทั้งโลกกำลังจับตา
ถ้าเราคิดว่าเรื่องนี้เป็นแค่ปัญหาระหว่างจีน ไต้หวัน และสหรัฐ ต้องบอกเลยครับว่าคิดแคบไป เพราะทุกครั้งที่ช่องแคบไต้หวันตึงเครียด ประเทศรอบๆ จะไม่สามารถอยู่นิ่งได้ เหมือนหินก้อนหนึ่งถูกโยนลงน้ำ คลื่นมันจะกระจายออกไปเป็นวง ผมขอพาไล่ดูทีละประเทศนะครับ ว่าใครได้รับผลกระทบยังไง ญี่ปุ่น คนแรกที่หนีไม่พ้น ญี่ปุ่นคือประเทศที่กังวลเรื่องนี้มากที่สุดประเทศหนึ่ง เพราะถ้าเกิดความขัดแย้งจริง เส้นทางเดินเรือสำคัญ และเกาะทางตอนใต้ของญี่ปุ่น จะอยู่ใกล้พื้นที่ความขัดแย้งทันที ญี่ปุ่นเองก็เคยพูดชัดแล้วว่า ความมั่นคงของไต้หวัน คือความมั่นคงของญี่ปุ่น ดังนั้นข่าวแบบนี้เรามักจะเห็นญี่ปุ่น เพิ่มความร่วมมือทางทหารกับสหรัฐ ซ้อมรบมากขึ้น พูดเรื่องการป้องกันตัวอย่างเปิดเผยมากกว่าเดิม พูดง่ายๆ คือ ญี่ปุ่นเริ่มเตรียมใจว่า ถ้าไฟลุก ตัวเองอาจโดนลูกหลง เกาหลีใต้ลำบากใจแต่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เกาหลีใต้อยู่ในจุดที่ลำบาก เพราะในขณะที่เป็นพันธมิตรใกล้ชิดกับสหรัฐ ก็พึ่งพาการค้ากับจีนสูงมาก ข่าวแบบนี้จะทำให้เกาหลีใต้ต้องเดินเกมระวังตัวมากขึ้น ไม่อยากเลือกข้างแรง แต่ก็ไม่สามารถนิ่งเฉยได้ สิ่งที่มักจะเกิดขึ้นคือ พูดเชิงเรียกร้องสันติภาพ แต่ในทางปฏิบัติยังคงทำงานร่วมกับสหรัฐด้านความมั่นคงต่อไป ฟิลิปปินส์ จุดเสี่ยงที่ถูกจับตาเพิ่ม ฟิลิปปินส์กลายเป็นประเทศที่ถูกจับตามากขึ้น เพราะมีข้อพิพาทกับจีนอยู่แล้วในทะเลจีนใต้ และช่วงหลังเปิดทางให้สหรัฐใช้ฐานทัพมากขึ้น ถ้าความตึงเครียดไต้หวันสูงขึ้น จีนจะมองฟิลิปปินส์เป็นพื้นที่อ่อนไหว นั่นหมายความว่าแรงกดดันทางทหารและการเมืองจะตกมาที่ฟิลิปปินส์มากขึ้นโดยอัตโนมัติ ออสเตรเลีย ผู้สนับสนุนเงียบที่ไม่เงียบอีกต่อไป ออสเตรเลียอาจอยู่ไกล แต่ในเชิงยุทธศาสตร์ ถือว่าอยู่ฝั่งเดียวกับสหรัฐชัดเจน ข่าวนี้จะทำให้ออสเตรเลียย้ำบทบาทในกรอบความร่วมมือ เช่นออคุส และเตรียมพร้อมด้านการทหารมากขึ้น พูดตรงๆคือ ออสเตรเลียรู้ดีว่าถ้าไต้หวันมีปัญหา ภูมิภาคอินโดแปซิฟิกจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ยุโรปไม่อยากยุ่ง แต่หนีไม่พ้น ฝั่งยุโรปอาจไม่ได้เข้ามายุ่งโดยตรงทางทหาร แต่ผลกระทบทางเศรษฐกิจ โดยเฉพาะเทคโนโลยีและชิปจะกระทบยุโรปเต็มๆ ดังนั้นยุโรปมักจะออกแถลงการณ์เรียกร้องให้ทุกฝ่ายลดความตึงเครียด แต่ในทางลึกหลายประเทศเริ่มคิดจริงจังว่าต้องลดการพึ่งพาจีนมากแค่ไหน สรุปภาพรวม สิ่งที่เกิดขึ้นจากดีลอาวุธนี้ คือการทำให้ทั้งภูมิภาคเริ่มขยับพร้อมกัน บางประเทศขยับเพราะกลัว บางประเทศขยับเพราะต้องเลือกข้าง และบางประเทศขยับเพราะไม่อยากถูกทิ้งไว้ข้างหลัง และนี่แหละครับ คือเหตุผลที่เรื่องไต้หวันไม่ใช่เรื่องของไต้หวันอีกต่อไป มันคือเรื่องของเสถียรภาพทั้งภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก
ช่วงนี้เรามาเข้าหัวใจเชิงยุทธศาสตร์กันจริง ๆ นะครับ เพราะถ้าไม่เข้าใจคำนี้จะไม่เข้าใจเลยว่าทำไมสหรัฐถึงเลือกขายอาวุธแบบนี้ให้ไต้หวัน คำสำคัญคือคำว่า asymmetric defense แปลตรงตัวคือ การป้องกันแบบไม่สมมาตร แต่แปลแบบเข้าใจง่ายคือ ไม่สู้ในเกมที่เราเสียเปรียบ ไต้หวันรู้ดีว่าถ้าสู้จีนแบบตัวต่อตัว เรือเยอะกว่า เครื่องบินเยอะกว่า ทหารเยอะกว่า ไต้หวันไม่มีทางชนะ ดังนั้นยุทธศาสตร์ของไต้หวันจึงไม่ใช่สู้ให้ชนะ แต่คือทำให้ฝ่ายตรงข้ามบุกแล้วเจ็บหนัก ตรงนี้แหละครับ ที่ไฮมาสเข้ามามีบทบาท ไฮมาสไม่ใช่อาวุธโชว์พลัง แต่มันคืออาวุธทำลายแผนของศัตรู มันถูกออกแบบมาเพื่อ ยิงจากระยะไกล ยิงแม่น ยิงแล้วเปลี่ยนตำแหน่งเร็ว และตรวจจับยาก ถ้าเกิดสถานการณ์บุกจริง ไฮมาสจะไม่ไปยืนสู้หน้าแนว แต่มันจะซ่อนตัวแล้วคอยโจมตีเป้าหมายสำคัญ เช่น ท่าเรือ จุดรวมพล ระบบลำเลียง ฐานยิง หรือเรือสะเทินน้ำสะเทินบก พูดง่ายๆ คือ แทนที่จะไปสู้กับทหารจีนเป็นแสน ก็ไปตัดขาโต๊ะของระบบบุกแทน นี่คือหัวใจของ Asymmetric Defense แต่ผมขอพูดตรงๆ ตรงนี้นะครับ ไฮมาสไม่ใช่อาวุธวิเศษ มันไม่ได้ทำให้ไต้หวันชนะสงคราม มันแค่ทำให้การบุกของจีน ช้าลง ยากขึ้น และแพงขึ้น และนั่นแหละครับ คือสิ่งที่สหรัฐต้องการ เพราะยิ่งสงคราม ช้า แพง และคาดเดายาก โอกาสที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะตัดสินใจ ไม่เริ่มก็ยิ่งสูงขึ้น อีกจุดที่คนไม่ค่อยพูดถึงคือ คน อาวุธแบบ asymmetric ต้องการทหารที่ฝึกดี เคลื่อนที่เร็ว ทำงานเป็นทีมเล็ก และมีข่าวกรองที่แม่นยำ ถ้าไม่มีตรงนี้ไฮมาสก็เป็นแค่เหล็กแพงๆ ดังนั้นดีลนี้ไม่ใช่แค่ขายอาวุธ แต่มันกดดันไต้หวันทางอ้อมว่า ต้องเร่งปฏิรูปกองทัพ ฝึกกำลังพล และจัดการระบบสำรองให้พร้อมจริง ในมุมมองของผม นี่คือจุดที่ท้าทายที่สุดของไต้หวัน ไม่ใช่เรื่องเงิน แต่คือเรื่องเวลา ถ้าทำทัน Asymmetric Defense จะได้ผล แต่ถ้าไม่ทัน อาวุธดีแค่ไหนก็ช่วยอะไรได้ไม่มาก และจากจุดนี้แหละครับ เราจะเริ่มเห็นว่าดีลอาวุธนี้ไม่ใช่แค่ข่าววันนี้ แต่มันคือการเดิมพันอนาคตของไต้หวัน
มาถึงคำถามที่หลายคนสนใจไม่แพ้เรื่องสงครามเลยนะครับ คือแล้วเรื่องนี้กระทบเงินเรายังไง พูดตรงๆก่อน ข่าวแบบนี้เป็นข่าวที่ตลาดไม่ชอบ เพราะตลาดเกลียดความไม่แน่นอน ทันทีที่ข่าวขายอาวุธแบบนี้ออกมา สิ่งแรกที่เราเห็นคือนักลงทุนเริ่มลดความเสี่ยง ตลาดหุ้นผันผวนก่อนเสมอ ในระยะสั้น ตลาดหุ้นเอเชีย โดยเฉพาะจีน ฮ่องกง และหุ้นที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี มักจะผันผวนทันที เพราะนักลงทุนกลัวว่าความตึงเครียดจะกระทบการค้า การลงทุน และ supply chain ฝั่งหุ้นสหรัฐเอง ภาพจะไม่พังทันที แต่จะเห็นเงินไหลออกจากหุ้นเสี่ยง ไปหาสินทรัพย์ที่ปลอดภัยกว่า พูดง่ายๆ คือ เงินยังไม่หาย แต่เปลี่ยนที่ไปหลบก่อน พลังงาน ความเสี่ยง เท่ากับราคาผันผวน ช่องแคบไต้หวันคือหนึ่งในเส้นทางขนส่งที่สำคัญของโลก ถ้ามีความตึงเครียดเพิ่มขึ้น ต่อให้ยังไม่ยิงกันจริง ตลาดพลังงานจะเผื่อความเสี่ยงทันที ผลคือราคาน้ำมัน ราคาก๊าซ มีโอกาสผันผวนขึ้น เพราะนักลงทุนกลัวว่าถ้าเส้นทางขนส่งมีปัญหา ต้นทุนพลังงานจะสูงขึ้น ไม่ใช่เพราะน้ำมันขาดทันที แต่เพราะความกลัวล่วงหน้า เทคโนโลยีและชิป คือจุดที่โลกกลัวจริง ๆ จุดที่ตลาดโลกกลัวไม่ใช่อาวุธนะครับ แต่คือชิป ไต้หวันคือหัวใจของอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์โลก ถ้ามีสัญญาณว่าเสถียรภาพในพื้นที่นี้สั่นคลอน บริษัทเทคโนโลยีทั่วโลก ตั้งแต่มือถือ รถยนต์ ไปจนถึง เอ ไอ จะโดนผลกระทบทันทีในเชิงความคาดหวัง แม้โรงงานยังไม่หยุด แต่ตลาดจะเริ่มถามว่า ถ้ามีอะไรเกิดขึ้น เราจะเอาชิปจากไหน ทองคำ เงินดอลลาร์ และสินทรัพย์ปลอดภัย ทุกครั้งที่โลกตึงเครียด เรามักเห็นภาพซ้ำๆ คือ ทองคำเริ่มมีแรงซื้อ เงินดอลลาร์แข็งขึ้น พันธบัตรรัฐบาลถูกมองว่าน่าสนใจขึ้น นี่ไม่ใช่สัญญาณว่าโลกจะพังนะครับ แต่เป็นสัญญาณว่านักลงทุนกำลังรอความชัดเจน สรุปสั้นๆสำหรับคนดู ผมขอสรุปง่ายๆ แบบนี้ครับ ข่าวนี้ในระยะสั้น เพิ่มความผันผวน ลดความกล้าเสี่ยง ทำให้เงินไหลไปหาที่ปลอดภัย แต่มันยังไม่ใช่จุดที่ต้องตื่นตระหนก ถ้าไม่มีการยกระดับทางทหารจริง ตลาดตอนนี้กำลังจับตามากกว่าตัดสิน และทั้งหมดนี้จะขึ้นอยู่กับคำถามเดียวในช่วงถัดไปคือ จีนจะเลือกตอบโต้แค่ไหน และจะหยุดตรงไหน ซึ่งตรงนี้แหละครับจะเป็นตัวชี้ชะตาทั้งเศรษฐกิจ และความมั่นคงของโลกในระยะต่อไป
ก่อนจะจบคลิปนี้ผมขอสรุปภาพใหญ่ให้ชัดๆครับ ว่าหลังจากสหรัฐขายอาวุธให้ไต้หวันครั้งนี้ โลกอาจเดินไปได้ สาม ทางหลักๆ ไม่ใช่เพื่อทำนายอนาคต แต่เพื่อให้เรารู้ว่าควรจับตาอะไร และไม่ตื่นตระหนกเกินจำเป็น สถานการณ์ที่ หนึ่ง เสียงดังแต่ไม่ลั่นไก มีโอกาสเกิดสูงสุด นี่คือสถานการณ์ที่โลกอยากให้เกิดที่สุด จีนประณามแรง ซ้อมรบกดดัน พูดแข็ง แต่ไม่ข้ามเส้นแดง สหรัฐยังขายอาวุธ ไต้หวันเสริมการป้องกัน ทุกฝ่ายโชว์กล้าม แต่ไม่มีใครยิงก่อน ผลคือความตึงเครียดยังอยู่ ตลาดผันผวนเป็นช่วงๆ แต่ระบบโลกยังเดินต่อได้ พูดง่ายๆ คือเกมการเมืองเข้มแต่ยังคุมอยู่ สถานการณ์ที่ สอง กดดันยาวและเศรษฐกิจเริ่มเจ็บ โอกาสปานกลาง จีนไม่หยุดแค่คำพูด แต่ใช้มาตรการทางเศรษฐกิจกดดันบริษัท จำกัดการค้า หรือขยับกำลังรบถี่ขึ้นเรื่อยๆ ผลคือนักลงทุนเริ่มไม่มั่นใจ supply chain เริ่มสะดุด ตลาดการเงินผันผวนมากขึ้น ยังไม่ถึงขั้นสงคราม แต่โลกเริ่มเหนื่อย สถานการณ์ที่ สาม เกิดเหตุไม่คาดคิด โอกาสต่ำแต่อันตราย อาจไม่ใช่การตั้งใจเปิดศึก แต่อาจเป็นอุบัติเหตุทางทหาร การคำนวณผิด หรือแรงกดดันทางการเมืองภายใน ถ้าเลยจุดนี้สถานการณ์จะเปลี่ยนเร็วมาก และไม่มีใครควบคุมเกมได้ง่าย ๆ นี่คือเหตุผลที่ข่าวนี้ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดครับ แล้วเราควรติดตามข่าวยังไง ผมอยากฝาก สาม ข้อสั้นๆ ครับ หนึ่ง อย่าดูข่าวแค่หัวข้อ ดูการกระทำจริงมากกว่าคำพูด สอง เลือกแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ เช่น Reuters เอ พี Al Jazeera และแถลงการทางการโดยตรง สาม ดูแนวโน้มไม่ใช่เหตุการณ์เดียว ข่าววันนี้แรง แต่ทิศทางใน สองถึงสี่ สัปดาห์สำคัญกว่า ถ้าทำได้แบบนี้ คุณจะตามข่าวโลกได้โดยไม่เครียดเกินไป และไม่หลงกระแส
สุดท้ายนี้นะครับ ดีลอาวุธ หนึ่งจุดหนึ่ง หมื่นล้านดอลลาร์ ไม่ใช่แค่ข่าวต่างประเทศ แต่มันคือสัญญาณว่าโลกกำลังเดินเข้าสู่ยุคที่ความมั่นคงกับเศรษฐกิจ แยกออกจากกันไม่ขาดอีกต่อไป ทุกการขยับมีราคาที่ต้องจ่าย ถ้าคุณชอบการเล่าเรื่องข่าวโลกแบบเข้าใจง่าย มีบริบท และมีมุมคิดแบบนี้ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมติดตาม Tanin Podcast เพื่อไม่พลาดการวิเคราะห์ข่าวสำคัญที่ส่งผลกับโลกและกับชีวิตเราจริง ๆ ขอบคุณที่ฟังจนจบครับ แล้วเจอกันตอนหน้า สวัสดีครับ